ต้องเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะในทุกๆมุมมองก่อนอื่นทักทายแฟนๆที่ชมอยู่ที่นี่
ครับ
และวันนี้เราเรียกได้ว่าไลฟ์ไปทั่วโลกเลย มีแฟนๆจากทั่วโลกมาดูคุณ say hello กันสักนิดหนึ่งเชิญครับ
สวัสดีนะครับคนเก่งทุกคน สวัสดีชาวโฟไลท์ทุกคนนะครับรวมถึงคนที่ดูทางโซเชียลด้วยนะครับผม Hi everyone จุบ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 
นี่ yeah
จุบจุบ
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ในช่วงนี้เราจะขออนุญาตเรียงไทม์ไลน์มาเล่าถึงประวัติ มาเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของคนนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาพูดคุยกัน แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องอดีตมาคุยกันเพลงเมื่อสักครู่นี้ก่อน
หืมหมอกมันดูเยอะนะ ควันควัน
เพลงแรกที่เออเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่แบบเต้นแบบสุดๆเลยเออแฟนพันธุ์แท้เลยอยากถามว่าอะไรที่มันฟูฟูอะไรฟู และอะไรฝ่อคะ
จะไปข้างหลังยัง
คือบางครั้งเราก็พยายามจีบเขาไปเรื่อยแต่
พี่บีแถวสุดท้าย ว่าง
ใครพ่อจีบใครพ่อจีบใครแล้วมันมันทำให้ใจพ่อมันฝ่อแล้วมันใจให้พ่อมันฟูฮะ
ถึงแม้ว่าเขายังไม่ตอบแต่เราก็สู้ตายอยู่แล้ว
อย่านะ
เอานะอ่าไอที่ฟูฟูก็ฝ่อเป็นแฟนพันธุ์แท้ทั้งรักทั้งท้อก็รออยู่และช่วยเห็นใจหน่อยช่วยเห็นใจ แล้วทำไมถึงต้องเป็นกอดหน่อย